ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณน้องทุกคนที่ช่วยกันเล่นเต็มที่นะครับขอบคุณผู้บริหารด้วยที่ support เราตลอดถึงแม้ว่าเราจะผลงานที่ไม่ดีแต่ว่าก็คอยให้กำลังใจเราตลอดแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ช่วย support เรานะครับที่ไม่ทิ้งเราใน ยามที่เราผลงานไม่ดีนะครับเครดิตทุกอย่างวันนี้ที่ชนะได้ก็ยกเครดิตให้น้องๆแล้วก็ staff แล้วก็แฟนบอลทุกท่านครับ รูปเกมก็ยังถือว่าไม่ดีครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดฟุตบอลก็อย่างนี้ครับ ก็คือการได้3แต้มว่าก็เป็นสิ่งที่น่าพอใจที่สุด
ก่อนหน้านี้ตัวพี่เองกดดันมาก
ก็กดดันมากถามว่ากดดันไหมกดดันมากแต่ว่าน้องๆช่วยกันสู้ร่วมกันสู้ผู้บริหารร่วมกันสู้แฟนบอลร่วมกันสู้มันก็คลายความกดดันก็พยายามที่จะทำให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็วันนี้ก็สามารถทำได้ก็ดีใจครับก็ขอบคุณ แฟนบอลทุกท่านนะครับที่ไม่ทิ้งเรานะครับในยามที่เราผลงานไม่ดีก็ตามนะครับก็ยังคอยสนับสนุนเราตลอดก็จะพยายามสร้างผลงานให้มันดียิ่งขึ้นไปครับก็อยากให้มาเชียร์เราในทุกๆเกมขอบคุณมาก
ก็ดีใจครับวันนี้เราก็เก็บ3แต้มได้ตามเป้าหมายครับแล้วก็ นัดหน้าเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็มั่นใจว่าแมตช์หน้าเราก็จะเก็บ3แต้มได้เหมือนกันครับ
ลูกแรกของฤดูกาลมาแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง
ครับก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นครับแต่จริงๆเราน่าจะได้วันนี้น่าถึง2ลูกด้วย 2-3 ลูกครับด้วยความที่เราก็ยังจบไม่ดีครับต้อง ขอโทษแฟนบอลด้วยครับแต่วันนี้เราก็จบลูกหนึ่งเราก็ถือว่าได้3แต้มเราก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ ตอนแรกก็นิดหน่อยครับแต่พอดีเราก็ได้คุยกันทั้งทีมเราก็ปรับความเข้าใจกันได้คุยกันเราก็รู้สึกว่าได้แชร์ความรู้สึกกันเราก็มั่นใจว่าเราจะกลับมาได้ครับก็หลังๆก็ไม่ได้กดดันอะไรมากครับ ครับผมก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พัทยาเราด้วยครับเพราะว่าเราตอนนี้ก็กำลังต้องการกำลังใจครับเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
วันนี้นะครับก็เป็นเกมที่ ยากเหมือนกันนะครับ กว่าจะชนะได้ก็ เหนื่อยเหมือนกันครับ แต่ว่าเราก็ชนะได้ครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาชม แล้วก็เข้ามาเชียร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ ก็เอา3แต้มให้แฟนบอลแล้วก็ ทีมด้วยครับ
ก่อนหน้านี้ เรามีความกดดันไหมครับในส่วนตัวของเรา
ก็ไม่กดดันนะครับ ก็เล่นไปตามปกติครับผม ฝากถึงแฟนบอลที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้ทีมพัทยาพวกเรานะครับผม ก็พวกเราก็ทำเต็มที่ครับผม แล้วก็เอา3แต้มมาให้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็เชียร์กัน ต่อไปนะครับผม ครับ พวกเราก็ทำเต็มที่ครับ